ไม่ใช่หมายคะแนนตัวนี้ พอพูดแล้วพอทำแล้วรอบที่สองเอาแล้วได้เด้อ ไทยสร้างไทยเบอร์32ผมนี่ เป็นพรรคที่เฮ็ดนโยบายใกล้ พอดีปีหนึ่งใส่เงิน แสน
สสขอ
สุดารัตน์ไปทำงานค่ะ เลือกพรรคไทยสร้างไทยเบอร์32ค่ะ เลือกพรรคไทยสร้างไทยเบอร์32ค่ะ
โลกเลือกสุดารัตน์มาทำให้ประเทศไทยต้องดีกว่านี้ ประสบการณ์30 ปีการันตีทุกนโยบาย
เลือกพรรคไทยสร้างไทยเบอร์32ค่ะ
3,000 บาทบำนาญประชาชนผู้สูง
ได้อยู่ดอก ได้เป็นเด้อได้เป็นเด้อ มา
สวดให้ท่านฐากร
อย่าให้นั่งตกนะคะ สาธุค่ะ พี่น้องค่ะ ผ่านมาพี่น้องก็บอกเที่ยวนี่ละอีหลาเที่ยวนี่ละอีหลาอย่าให้อีหลาได้ให้นะคะพี่น้อง ขออีหลีเด้อค่ะเที่ยวนี้บอกขออย่างค่ะขออยากเป็นผู้แทน พี่น้องค่ะ สิ่งที่นางเห็นนางอยากเข้ามาแก้ไข อยากเข้ามาเมืองมาแง่ง สิ่งที่นางมอง ในด้านพัฒนา พี่น้องค่ะ มื้อนี้ กราบแทบเท้าพี่น้องทุกๆท่านค่ะ ให้โอกาสนั่งจักเทือเนี่ยค่ะล่องเมืองเนาะค่ะ12 ปีบ่ธรรมดาเนาะค่ะที่รอคอย12 ปี พี่น้องก็เห็นในความตั้งใจของนาง12 ปีที่นางอยู่เคียงข้างพี่น้อง มื้อนี้ขอโอกาส กับพี่น้องตำบลโนนศิลาเลิงนะคะ ให้โอกาสวันเพ็ญเศรษฐรักษา ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานของพ่อแม่พี่น้องตำบลโนนศิลาเลิงทุกๆท่านเนาะค่ะ นักกราบนักขอทุกๆท่านนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ความรักความเมตตาความรักความจริงใจนั้นหญิงคนนี้จะสู้ต่อไป
ดูแล พ่อแม่พี่น้องตั้งแต่ เด็กอยู่ในท้องก็ได้ 3,000 บาท แกเลือกเบอร์2เข้าไป คุณวันเพ็ญจะเป็นคนคอย พรรคไทยสร้างไทยเบอร์ โอ้โหพี่น้องว่า วันนี้พูดต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนะครับวันที่16พฤษภาคม
แรงๆครับพี่น้องแรงๆช่วยกันตบมือครับตบมือแล้ว ช่วยตบมือครับตบมือครับ
สุดารัตน์ทำให้ประเทศไทยต้องดีกว่านี้ ประสบการณ์30 ปีการันตีทุกนโยบายที่
นี่คือหญิงเหล็กหญิงแกร่งครับ
แน่นอ
เลือกพรรคไทยสร้างไทยเบอร์ 32
3,000 บาทบำนาญประชาชนผู้สูงวัยทุกคนจะอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี มีกินมีใช้คึกคักเป็นคนดีเศรษฐกิจคงจะดีลูกหลานสบายใจ กองทุนเครดิต
เสียงปรบมือครับพี่น้องเสียงปรบมือครั
ทุกคน
บ
ปลดหนี้
พี่น้องมีความเข้ามา
ได้
สวยๆงามๆครับ
พร้อมเชิญชวนด้วย
พอเอาคุณหญิงสุดารัตน์คนโคราชคนอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง
แดนมั่งคั่งยั่งยืน โปรดเลือกพรรคไทยสร้างไทย
ชูมือครับชูมือขึ้นครับชูมือขึ้น
ไทยสร้างไทยสุดา
เอาพี่น้องครับชูมือขึ้นครับพี่น้องใกล้แล้วชูมือขึ้นครับพี่น้องชูมือขึ้นครับพี่น้องเฮาเบิ้งรถภาพนี้จะจารึกพี่น้องชาวตำบลโนนศิลาเริงทั้งเก้าหมู่บ้านเป็นภาพประวัติศาสตร์สร้างนายกรัฐมนตรีสุดารัตน์เกยุราพันธ์เบอร์32ครับพี่น้องเฮาพร้อมด้วยสสเขตผู้แทนบ้านเฮาวันเพ็ญ
พี่น้อง หลังจากที่เราได้ผู้แทนชื่อ เจ๊นางนะคะจะมานอนด้วยนะคะ นะเอาบ่ เดี๋ยวด้วยค่ะมันคำไม่มีตำแหน่งอะไร10 กว่าปีนี้เจ๊นางไม่เคยทิ้งพี่น้อง โรงทานเจ๊นางนี่โด่งดังที่สุดแม่นบอค่ะ นี่แหละค่ะ ไม่เป็นสสยังขยันปันนี่ ถ้าได้เป็นผู้แทนแล้วก็24 ชั่วโมงค่ะบ้านเบิร์นไม่นอนละผัวเผลอไม่รู้จักละค่ะ ปีค่ะ แล้วแม่ใหญ่ก็ใหญ่จะมีคำถามสุดารัตน์พรรคไทยสร้างไทยจะพาทำมาหากินให้กระเป๋าโตเป็นธรรม สุดารัตน์จะทำสิ่งนี้ค่ะเราค่ะ เราไม่แจกค่ะบัตรคนจน เป็นบัตรเครดิตประชาชนจะอยู่กับเราไปตลอด 300% แล้วเมื่อไหร่คนจนจะหายจนเมื่อไหร่ตลอดชีวิตค่ะ ดีบ่ค่ะ เครดิตขอกู้เซ็นสัญญากู้ได้เงินออกมาเลย ไทยสร้างไทยดูแลค่ะเกิดนะคะตั้งแต่ท้องจนถึงลูกอายุ6 ขวบเราให้คูปอง เลี้ยงลูกค่ะเดือนละ 3,000 บาทถึงลูก6 ขวบ เราต้องสร้างเด็กไทยให้มีคุณภาพไม่ใช่พอเราจนเราต้องให้ลูกเรากินน้ำข้าว ถ้าเราจนเราต้องเอานมข้นหวานชงให้ลูก เด็กในท้องจนถึง6 ขวบคือช่วงที่มีพัฒนาการดีที่สุด เราจะลงทุนตรงนี้ค่ะให้ลูกให้หลานเราฉลาดค่ะอย่างที่สองโตขึ้นให้เรียนฟรีจนจบปริญญาตรี ไม่ต้องเป็นหนี้กยศ.อีกต่อไป และไม่ต้องเป็นภาระพ่อแม่แต่จะปฏิวัติการศึกษาค่ะลูกจะต้องจบที่อายุ17 ปีค่ะลดเวลาเรียนลง3 ปีถึง4 ปีค่ะ และปฏิวัติ หลักสูตรหมดเลย ไม่ใช่ตัดเสื้อโหลเอาหลักสูตรเดียวให้เด็กเรียน เด็กไม่รู้นี่เนี่ยมีน้องอยู่2 คนนี่เรียนไม่รู้เรียนไปทำอะไรแม่นบ่ค่ะเรียนหนักเพื่อไปตกงานแต่ต่อไปนี้เราจะให้เด็กเลือกเรียนเรียนสบายเพื่อให้ไปมีงานทำ